ฟีโน่นี่ไงฟีโน่หัวฉีดสไตล์เราโชว์ให้โลกเห็น All New Fino All New Feeling
ฟีโน่คันนี้เฟี้ยวเหลียวถึงปารีสเลย ยิ่งเป็นหัวฉีดยามาฮ่า M7 ยิ่งประหยัดฟีโน่หัวฉีดสไตล์เรา โชว์ให้โลกเห็น All New Fino All New Feeling
ฟีโน่ของ Woody หรูพรีเมียม และไฮเทคด้วยรีโมทส่งสัญญาณเปิดช่องกุญแจอัตโนมัติฟีโน่หัวฉีดสไตล์เรา โชว์ให้โลกเห็น All new Fino All new feeling.
วันนี้ต้องขอบอกนะครับว่าการมาสู่ปารีสครั้งนี้พิเศษมากครับ เพราะว่าต้องบอกว่าปารีสเนี่ยเป็นเมืองที่มีครบทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมที่โดดเด่นผู้คนที่หลากหลาย แต่เมื่อเมืองเมืองนี้มาเจอกับ ฟีโน่หัวฉีดของวูดดี้ทุกคนอึ้งทุกคนตะลึงในความเท่ของคันนี้ครับ รถคันนี้เนี่ยจากการออกแบบร่วมมือกันนะของน้องๆในโครงการ All About Design by Fino เนี่ยออกแบบได้เจ๋งมาก นอกจากจะมีความไฮเทคกับกุญแจรีโมทที่สามารถเปิดรูกุญแจได้ นอกจากจะมีความคลาสสิกในตัวความพรีเมียมและความหรูแล้วเนี่ยนะฮะมันมีผมนะที่ขับด้วย
รอบคันเลยนะคะเจนนี่ก็ได้ไอเดียแล้วก็ inspiration มาจากน้องๆนะคะ ก็คือ All About Design by Fino ค่ะ ก็พยายามค่ะพยายามทำให้สวยเหมือนน้องๆทำนะคะ ก็จะมีลายเซ็นที่มอเตอร์ไซค์ด้วยค่ะ ซึ่งลายเซ็นเจนนี่เนี่ยก็จะมีเพชรด้วยถามว่าจุดไหนที่เจนนี่สนใจพิเศษนะคะ ก็น่าจะเป็นตาของรถค่ะ เพราะเจนนี่ว่าตาเนี่ยเป็นส่วนที่มีเสน่ห์มากที่สุดของรถนะคะเจนนี่ว่านะคะเป็นความลงตัวที่ดูมีคลาสดู luxury ดูหรูหราแล้วก็ดูระยิบระยับด้วยค่ะ
พูดถึงการท่องราตรีเมืองปารีสไม่ว่าจะลุยไปมูลังรูฟโอเปร่าเฮาส์ พูดถึงความประหยัดครับหัวฉีดอัจฉริยะยามาฮ่า M7 พาเที่ยวได้ทุกสิ่ง รถเรามีไฟไงเราเลยต้องเที่ยวกลางคืน อันนี้เหตุผลหลักเลยนะ คือรถผมเป็นไฟไงไม่อายใครจริงใครๆก็มองใครๆก็ชอบใครๆก็ชอบ มันต้องโชว์ต้องแชร์กันหน่อยครับ